ในช่วง Be on the Go วันนี้นะจริงๆเป็นประจำทุกครั้งเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปสอดแสวงหากิจกรรมที่ทำแล้วอัปเดต
ค่ะ
in trend อะไรดีอะไรเจ๋งเราจะนำมาเสนอในช่วงนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็สำหรับในวันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นกิจกรรมที่คุณผู้ชมเองเนี่ยนะคะถ้าเห็นแล้วจะรู้เลยว่ามันอลังการขึ้นทุกปีสมัยก่อนเนี่ยนะคะอาจารย์ yingsak เนี่ยจัดงานตอนเริ่มแรกเลยชื่อ Bakery Festival เพราะว่าเราทำงานแค่งานเบเกอรี่พอตอนหลังเนี่ยนะคะแกก็สั่งสมบารมีในวงการมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะคะงานแกก็ใหญ่ขึ้นทุกปีใหญ่ขึ้นทุกปีใหญ่ขึ้นทุกปีจนสุดท้ายตอนนี้ต้องใช้คำว่า
ค่ะ
Food Carnival แล้วเพราะว่ามันไม่ได้มีเฉพาะเบเกอรี่มีอุปกรณ์เบเกอรี่มีอุปกรณ์ครัวมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการทำอาหารทั้งเบเกอรี่และไม่เบเกอรี่มีบูธจากโรงแรมต่างๆเข้ามามีส่วนร่วมอุปกรณ์ packaging อาหารสารพัดทั้งมีแบบสำเร็จรูปไม่สำเร็จรูปมากมายก่ายกองเลยทีเดียวก็เลยเกิดขึ้นเป็นงาน Food Carnival แต่ในงานนี้เนี่ยนะคะนอกเหนือจากคนวงการนี้จะมาเจอกันแล้วเนี่ยหลักสำคัญที่สุดเลยก็คือการทำบุญนะคะเพราะว่ารายได้เนี่ย นำทุนเกล้าถวายเข้ามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกเหนือจากที่เราไปงานนี้เราจะได้อิ่มอร่อยได้เห็นอะไรตื่นตาตื่นใจแล้วยังมีโอกาสร่วมซื้อขนมซื้อเค้กอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำบุญเงินเข้าทั้งกาชาดเงินเข้าทั้งมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเราพลาดไม่ได้แต่ปีนี้คุณผู้ชมได้พลาดมันไปแล้ว
ค่ะ อยากไปอ่ะพี่เมย์
เลยต้องเก็บบรรยากาศมาฝากเพราะว่าในบรรยากาศตรงนี้เนี่ยจะทำให้คุณผู้ชมตั้งธงไว้เลยว่าพฤศจิกายนปีหน้าเตรียมเวลาพร้อมเอาไว้
ค่ะ ต้องไปจดลงในสมุดไว้เลยหวานว่าเดี๋ยวดูจบหวานต้องไปจดในสมุดเพราะหวานเป็นคนที่ชอบเรื่องนี้อยู่แล้ว <laughs> เรื่องฟู้ด
ค่ะ ถูกต้องค่ะและเดี๋ยวปีหน้าเราจะมาเตือนกันอีกครั้งหนึ่งแต่ดูให้มันแหมเสียดาย
ค่ะ ดูให้เสียดายเล่นนะคะไปเลยค่ะในช่วง
ค่ะ
Be on the Go ค่ะ
สนับสนุนโดย เครื่องแต่งกายบุรุษมิเชลคลายออม อินเทรนด์ทันสมัยในแบบของคุณ อารมณ์ดีไปทุกวันกับเสื้อผ้าสบายๆจากเครื่องแต่งกายสตรีเซนต์แอนดรูส เครื่องแต่งกายสตรีเบสิกเดอนูโวสไตล์ของเราไม่เคยมีคำว่าธรรมดา เครื่องหนังสตรี L คุณคือ L L คือคุณ เครื่องแต่งกายสตรี L คุณคือ L L คือคุณ
คุณผู้ชมค่ะเทปนี้นะคะทางทีมงานรายการ bfash.tv ของเราได้ไปเก็บภาพบรรยากาศงาน Food Carnival สองพัน สิบสอง ที่จัดขึ้นไปแล้วนะคะ เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ เอ็ม ซี ซี Hall เดอะมอลล์ งามวงศ์วานค่ะ งานนี้นะคะวานต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าเป็นงานเทศกาลอาหารแล้วก็เครื่องดื่มประจำปีที่ยิ่งใหญ่ของโรงเรียนธุรกิจอาหารไทยและนานาชาติ ที ไอ เอฟ เอ ค่ะ ซึ่งรายได้งานนี้หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากค่ะโดยบรรยากาศภายในงาน Food Carnival สองพันสิบสอง ครั้งนี้นะคะ โอ้โห เต็มไปด้วยความสนุกสนาน รวมถึงกลิ่นหอมตลบอบอวนชวนหิวไปหมดเลยค่ะ กลิ่นหอมที่มาจากอาหาร ขนมเค้ก รวมถึงเบเกอรี่แสนอร่อยของร้านอาหารชื่อดังนะคะ ซึ่งนำขบวนคนกันมายั่วน้ำลายกันถึงที่ทีเดียว ทำให้ผู้ที่เข้ามาแวะชิมกันนะคะ อิ่มหนำสำราญมีความสุขกลับบ้านกันไปทั่วหน้าเลยค่ะ
Os orixás acenaram com não sim. Viva a princesa menina, uma estrela, a riqueza primeira de Salvador.
ก็ก่อนที่งานจะเริ่มเนี่ยก็ตั้งใจจริงๆนะครับว่าเราอยากให้งาน Food Carnival ที่เราจัดทุกๆปีเนี่ยเป็นงานที่ดีที่สุดของคนที่รักการทำอาหารแล้วก็ทำขนมในประเทศไทยเรา อย่างน้อยที่สุดเรามาเจอกัน เรามาอัปเดตความทันสมัยของวงการอาหารแล้วก็ขนม มาดูเทรนด์ของขนมใหม่ๆ อุปกรณ์ packaging ใหม่ๆ เครื่องปรุงตัวใหม่ๆ ที่น่าจะเอามาใส่ในขนมหรืออาหารแล้วทำให้มันดูดีขึ้น แล้วพอจัดเสร็จเรียบร้อยผมก็ภูมิใจครับ ดูสิครับคนเต็มงานไปหมดเลย ก็มีความรู้สึกว่าควรจะจัดแบบนี้แหละครับ คนไทยจะชอบ แล้วก็ทำให้วงการอาหารและขนมบ้านเราเติบโตขึ้นจริง ๆ ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าใครมาเที่ยวงานนี้นะครับก็คงต้องได้แล้วเรามาอัปเดตตัวเองนะ ประเมินตัวเองได้เลยนะครับว่าเอ๊ะที่เราทำขนมเก่งทำกับข้าวเก่ง หรือเราทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมหรืออาหารแล้วเนี่ยเอ๊ะวงการนี้เขาไปถึงไหนกันแล้ว ถ้าหากไปชมงานอื่นก็อาจจะมีบ้างแต่มั่นใจว่ามางานนี้ไม่ผิดหวังครับ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดเลย แล้วก็คงจดจำไม่ลืมเลยสำหรับพวกเราทุกๆคนนั่นก็คือ พระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงาน แล้วก็ทรงแต่งเค้กแล้วก็ทรงประมูลเพื่อนำเงินเข้ามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย อันนี้คือสิ่งที่พวกเราในวงการอาหารและวงการขนมนั้น ต่างสำนึกในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นครับ ก็ถ้าใครไม่ได้มาเที่ยวงานนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ปีหน้าคอยติดตามนะครับ พอได้ยินข่าวคำว่า Food Carnival ต้องห้ามพลาดนะครับ
ชอบเอ่อนิทรรศการ แล้วก็ดูสีแสงอะไรเงี้ยสวย เราได้ได้ได้ชมโสมค่ะองค์ได้เฝ้ารับเสด็จ
อ๋อ ก็ชอบหลายอย่างนะคะ เพราะว่าชอบเป็นคนชอบทานอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยมาเที่ยวงานนี้
ก็มาเดินดูงานในส่วนรวมนะคะ ที่จัดมีขนมเค้กของเอ่อทีฟ้าค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เคยเรียนกับอาจารย์ด้วยนะคะ ขนมของอาจารย์นี่เยี่ยมที่สุดเลย
ก็จริง ๆ แล้ววันนี้นะคะ ก็ได้มีโอกาสมาร่วมงาน Bakery Festival ทุกปีนะคะ ขออนุญาตแนะนำให้รู้จักกับอาจารย์ yingsak นะคะ อันนี้อาจารย์ yingsak ตัวจริงนะคะ ตัวปลอมเนี่ยไปไหนแล้วไม่รู้นะอันนี้ตัวจริง ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าทุกๆ ปีเนี่ยค่ะอาจารย์ก็ในในเดือนนี้นะคะ เราก็จะมีการจัดงานเบเกอรี่เริ่มจาก Bakery Festival เดี๋ยวนี้เป็น Food Carnival พวกงานมันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็ได้มีโอกาสร่วมกันทำบุญครั้งยิ่งใหญ่เนาะปีละครั้งนะคะ ก็ถือว่าตื้นตันค่ะ แล้วก็รู้สึกดี เพราะว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีท่านก็ทรงมีความตั้งพระทัยในการแต่งหน้าเค้กนะคะ ซึ่งในแต่ละปีก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์ไปตลอดนะคะ ก็ประมูลต่อเนื่องมาไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ปีแล้วมั้งคะ ก็ปีนี้ก็เป็นอีกอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็ต้องถือว่าปีนี้โชคดีค่ะ เพราะว่าลูกสาวค่ะเกิดวันนี้พอดีนะคะ ก็เดี๋ยวจะได้เค้กที่ทรงแต่งหน้าเนี่ยไปเป็นของขวัญวันเกิดลูกสาวด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครพลาดในปีนี้นะคะ ปีหน้าอย่าพลาดนะคะ เพราะว่างานเบเกอรี่หรือว่างาน Food Carnival ของอาจารย์ yingsak เนี่ยรับรองของดีราคาถูกเพียบเลยค่ะ ไม่เชื่อเดี๋ยวลองไปเดินดูเองนะ
Uhum. No Badauê, gira menina, macumba, beleza, escravidão. No Badauê, eh, eh, toda a grandeza da vida no sim, não.
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ yingsak นะคะ พี่ชายสุดที่รักคนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สมัยก่อนก็มาเคาะกระทะทำกับข้าวกันอยู่เป็นประจำ งานนี้ก็ยังชวนเราไปอีกเนาะไปสนุกสนานกัน
ใช่ค่ะ แต่ดูแล้วก็เสียดายอ่ะพี่เบค่ะจริงๆทางอาจารย์เนี่ยก็มีชวนหวานมาให้ไปร่วมในงานแต่ว่าพอดีติดภารกิจอดไปแต่ปีหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะพวกเรานะหวานและคุณผู้ชมเนี่ยที่พลาดไปห้ามพลาดเด็ดขาดจดไว้เลยนะคะเดือนพฤศจิกายนเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะดังนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เรามาพักกันสักครู่หนึ่ง
ดีค่ะพี่เบค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะหลายๆคนเครียด
เครียดค่ะยิ่งปลายปีงานเยอะจังเลย
หลาย งานเยอะกิจกรรมแน่นนะคะบางทีการจัดตารางต่างๆอาจจะทำให้คุณเนี่ยเกิดความเครียดแล้วความเครียดเนี่ยนะคะก็จะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคต่อความงามของเราเพราะฉะนั้นพี่เบคกี้ของเราค่ะจะเอาเคล็ดลับดีๆนะคะวิธีการคลายเครียดมาฝากเรากันในช่วง B Tips with Becky Russell ค่ะแต่ช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งค่ะ
bfash dot T V.